มีนิทานนมยานกาเล เออ นิทานเรื่องข้าวต้มมัด จะสอนให้รู้ว่า ถ้ามีผู้หญิงกับผู้ชายนอนคุมโปงด้วยกันที่บ้านคนอื่น มันเป็นข้าวต้มมัดนั่นแหละ ไม่มีอะไรมากนิทานเรื่องนี้ก็มีแค่นี้แหละค่ะ <laughs> เย้ พี่พะเยาขอบคุณค่ะ ฝากค่าขนมให้น้องดิ้งด้วยห้าร้อยค่ะ ผ่านบัญชีสามร้อยโอเค ขอบคุณค่ะ <laughs> วันนี้เขาตื่นอยู่นี่แล้วพี่ <laughs> ปิดบังบ่ได้แล้ว ขอบคุณค่ะ พี่พะเยา ขอให้หมานหมานวันนี้ไปอีกไหมคะ เรื่องมันมีอยู่ว่า การละครั้งหนึ่ง มีผู้หญิงกับผู้ชายคู่หนึ่ง โอ้ เล่านิทานไม่เป็นน่ะพี่ เอาเป็นว่ามันมีคนสองคนน่ะ มานอนที่บ้านหลังนึง เขาอาจจะคิดว่าเป็นบ้านร้าง เพราะมันมีคนตายมาก่อน ด้วยความหวาดกลัว ด้วยความกลัว บรรยากาศมันวังเวง เสียงแอร์ดัง เพราะเร่งความเย็นอย่างมาก แทบจะแช่แข็ง ในห้องโถงที่กว้าง แล้วก็มีแต่รูปภาพคนตายเต็มฝาบ้านไปหมด ทั้งคู่เกิดความกลัว จึงไม่อาจแยกกันนอนได้ พวกเขาก็เลยนอนซ้อนกันพี่ โดยลืมไปว่า ในบ้านที่มีคนตาย มีคนเป็นอยู่ด้วยอีก มันเป็นที่มาของข้าวต้มมัด เล่านิทานไม่เป็นอ่ะ มันต้องเล่ายังไงวะ หลายวันและหลายคืน ผ้าห่มก็มี สวัสดีค่ะป้านาย สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ พี่ตองสวัสดีค่ะ พี่นิตยาสวัสดีค่ะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าไม่ชำนาญอย่าไปทำอะไรที่บ้านคนอื่นนะจ๊ะ อย่าไปประเจิดประเจอเด้อถ้าบอชำนาญ ถ้าชำนาญแล้วก็ไม่เป็นไรดิ้ง
อะไร
พี่พยาวให้ตังค์แม่ต้องเก็บหลักฐานแต่ว่าแม่ยังไม่อาบน้ำใช่
นะ ของแม่ก็เป็น ซ้อมเป็น
แม่ไปตัดอ้อยก่อน
แม่ซ้อมเป็นอิสระ
พี่พยาว น้องพร้อมแล้ว อืม ก็ได้
อืมไปตากผ้ามา
นี้ อาทิตย์หน้าจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็ของพี่พยาวห้าร้อยนู่น
อืม ขอบคุณค่ะฮ่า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 
มันเป็นไปได้แล้ว เด็กไปได้แล้ว
ยังไม่ได้หวีหัวเลย
เด็กไปได้แล้ว จะไปตัดอ้อย
ไม่ไปตากผ้าอยู่
<laughs> นิทานเรื่องนี้เป็นนิทานสี่สิบบวกนะ ไม่ใช่แค่สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดบวกอะไรไม่ใช่นะ มันเป็น นิทานสี่สิบบวก เพราะว่าไม่ต้อง เหนียมเหนียมไม่ต้องทำเป็น แบบ พวก puppy love พวกอะไรพวกนี้หลบไปนะ เออ เป็นนิทานแบบผู้ใหญ่มากเลย ไม่ชำนาญจริงทำไม่ได้นะ ไม่ใช้ stand-in ไม่ใช้ตัวอะไรเลยนะ ไม่มีตัวแทนไม่มี stand-in นิทานแบบนี้เนี่ยนะ ถ้าไม่ชำนาญอ่ะทำไม่ได้นะ ฮะ ไอ้กล้องอย่าปาก เพิ่นบ่ทันได้คิดอ้ายอย่าไปหาสี่ทางแหม นิสัย อืม นี่ปิดไว้โลด นั่นยายหนอมบอกว่าแม่ทำอย่างนี้น่ารักดี ค่ะพี่พยาวขอบคุณค่ะ โอ้ ตอนแรกเพิ่นก็บ่ทันได้คิดหยังดอกอ้าย เจ้าไปบอกเพิ่นหยัง เพิ่นบ่ทันได้คิดเลยเมื่อกี้นี่นะ อ้ายบอกปุ๊บ เพิ่นก็จอบแล้วเนาะ อย่าเปลี่ยนใจบ่ได้แล้วหมู่เจ้าบอกฮักข่อยเบิดแล้ว อืม ผีผ้าห่มเท้าโพ อืมจักละ ไม่เน้นส่งภาพให้อวตารเน้นส่งให้ที่บ้านเจ้าของภาพ <laughs> มันบ่แม่นความลับดอก เพราะว่าเขาเจ้าก็บ่ได้ปิด แม่นบ่ เขาก็อาจจะแบบว่าอ่ะฮะฮะฮะฉันไม่กลัว เพราะว่ามันไม่ใช่ความลับ ฉันทำเป็นประจำอย่างนั้นอยู่ทุกที่อะไรแบบเนี้ยเนาะ บ่ชำนาญเฮ็ดบ่ได้เด้ นิทานข้าวต้มมัดเข้าใจได้ว่าไม่ได้พลาดเพราะตั้งใจทำ